สวัสดีครับ ก็เดี๋ยวมาดูทองคำวันนี้กันนะครับ เมื่อวานสุดยอดมากเลยเนาะ เราถือทำกำไรไปได้ถึง 40 เลยตามที่เราวิเคราะห์ไว้จำได้ไหมครับ โซนที่เราวิเคราะห์ไว้เนาะก็รันไปเลยนะ บวกกันโหดเหี้ยมมากนะครับ โอเค สบายใจแล้วนะกำไรแล้วถูกไหมครับ เยอะด้วย ทีนี้ภาพใหญ่วันนี้นะครับ เราขอมาต่อกันเนาะว่าเรามองยังไงนะครับ สิ่งที่ผมมองคือเมื่อวานเนี่ยที่เราเทรดกันเนี่ยนะครับ ผมมองว่ามันลง C ตรงนี้ ใช่ไหมครับ เราก็เลย buy กันไปใน demand ราคานี้นะครับ 3298 เป๊ะๆเลยนะครับ ได้มาเนาะ แล้วก็ อย่างที่ผมบอกไว้คือระยะทำกำไรอยู่ตรงไหนครับ ก็คือยอดขึ้น B ใช่ไหมตรงนี้ นะครับ ระยะทำกำไรเนาะ ยอดขึ้น B ตรงนี้นี่คือระยะทำกำไรถูกไหมครับ เราก็ถึงเป๊ะเลยนะครับ แล้วราคาก็ย่อลงมานะครับ ทีนี้ผมก็มานับต่อว่าเอ้ยมันขึ้น 1 2 3 4 5 แล้วลง A B C มันจะไปยังไงต่อนะครับ แม้เราสามารถ คือตลาดในการเทรดนะครับ เรารอ ให้เคล็ดลับเลยนะ เรารอให้ตลาดมันฟอร์มตัว นะฟอร์มตัวของเขาให้เสร็จ แล้วเรารอเข้าเทรดกำไรเยอะมากนะครับกำไรเยอะมากนะครับ เมื่อวานก็กำไรไปโห 3-5% เลย นะครับ แล้วก็ พอร์ตผมเนาะนะครับ แต่พอร์ตคนอื่นก็อาจจะ 20-30% นะครับ นะครับ ทีนี้เนี่ยนะครับ วันนี้นะครับผมมองว่ามีโอกาสย่อ 2 แล้วเพื่อขึ้นต่อนะครับ เราก็มาดูจุดที่มันย่อนะครับ จุดที่มันย่อเนี่ยตรงนี้นะครับ เราเห็นก็เป็น demand zone ถูกไหม นะครับ สอนไปแล้วนะพื้นฐานใน 7 วันปั้นพอร์ต 1000% นะครับ demand zone ใช่ไหมครับ และ ถ้าเราดูละเอียดอีกนิดนึงเนี่ย เราจะเห็นว่าเป็น Fibo 50-61.8% ด้วย นะครับ น่าสนใจไหม น่าสนใจมากนะครับ หรือเราอาจจะไปดูภาพย่อยนะครับ ที่ ดูว่ามันลงเป็นแบบไหนนะครับ แต่ตอนนี้ยังไม่ค่อยชัดนะครับ เดี๋ยวต้องรอก่อนนะฮะ ดูว่ามันลงยังไงนะครับ แต่ถ้าเกิดเอาธรรมดาอย่างเงี้ย ตรงนี้ก็เป็น 61.8 ละนะครับ ก็ค่อนข้าง เคลียร์พอสมควรเลยนะครับเนี่ยถ้าเกิดเป็นซิกแซกเนี่ยตรงนี้ก็มีโซนตัวเลขซิกแซกอยู่ด้วยเหมือนกันนะครับ แล้วก็ตรงนี้อ่ะผมตีอีกรอบ มีโซนทั้งโซนซิกแซกแล้วก็โซน Fibo 61.8 เนาะน่าสนใจนะครับ เพื่อขึ้นต่อนะ 1 3 4 5 แบบนี้นะครับ จบไหมนะโซนนี้ที่เรารอเข้ากันนะ ประมาณ 3320 นะครับ ห้อง VIP ผมลง detail ให้แล้วเนาะ นะครับอ่ะ ก็เดี๋ยวดู time frame day ให้นะครับ อันนี้ที่ติวกันในกลุ่มเนาะ ครับติวกันในกลุ่มว่าตรงนี้เราเข้าสาเหตุเพราะอะไรยังไงเนาะแบบละเอียดเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวดู time frame day ให้นะครับก็ time frame day เนี่ยถ้ามองก็ยังคงเป็น sideway เนาะแต่ว่าเวลาเราเทรดเราไม่ได้เทรด day อยู่แล้วเรามองภาพเล็กนะครับมันก็เลยเห็นเป็น pattern นี้นี่แหละ นะครับโอเค เข้าใจไหมสั้นๆนะครับแล้วก็ถ้าใครนะครับอยากเทรดได้กำไรมากขึ้นนะครับ ผมแนะนำเนาะบทเรียนฟรีนะครับผมทำแจกไว้ แล้วเนาะตามเงื่อนไขที่ขึ้นข้างบนนี้ได้เลยนะครับอ่านให้ละเอียดนะครับบางคนเข้าใจว่าต้องเสียเงินเรียนอยู่เลยนะจริงๆเป็นบทเรียนที่ผมแจกฟรีนะครับและอยากให้ทุกคนนะครับใครทุกคนที่ฝากเปิดพอร์ตนะครับใครทุกคนที่เปิดพอร์ต100เหรียญ นะครับทุกคนที่เปิดพอร์ต100เหรียญคุณจะได้รับอีบุ๊กไปฟรีๆอยู่แล้วถูกไหมครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะอัปเดตอีบุ๊กใหม่ให้ด้วยนะครับเนาะอัปเดตใหม่ให้ด้วยอีบุ๊กเนี้ยจะให้คุณบันทึกการเทรด ให้คุณบันทึกการเทรด ยกตัวอย่างเช่นนี่เห็นไหมเป็นหน้าให้บันทึกการเทรดนะครับ นี่ เนี่ยให้หน้าให้เขียนเป้าหมาย เห็นไหมครับเนี่ย ให้เขียนเป้าหมาย ให้บันทึกการเทรด นะครับว่า checklist ตอนเช้ามีอะไรบ้าง เห็นไหมครับ เวลาเราเทรดเสร็จปุ๊บ เราก็มาจดบันทึกว่านี่เราเทรด แล้วผลการเทรดเป็นยังไง นะครับอีบุ๊กนะให้ทุกคนเนี่ย ไปทำกันนะครับแล้วก็ถ้าคุณฝากสะสมครบ300เหรียญนะครับสิ่งที่คุณจะได้รับคือคอร์ส7วันปั้นพอร์ต 1000% ซึ่งคอร์สนี้ดีมากๆนะครับใน7วันปั้นพอร์ต 1000% สิ่งที่คุณจะได้เลยนะ คุณจะได้เข้าใจตลาดอย่างละเอียดเลยนะครับ ผมมองง่ายๆนะถ้าคุณจะทำกำไรจากตลาดนี้นะอย่างยั่งยืนนะครับ7วันปั้นพอร์ต 1000% อย่างน้อยคอร์สที่คุณฝากเงินครบ300เหรียญนะคุณต้องได้เรียนแล้วนะ ถ้าคุณไม่ได้เรียนเนี่ยโอกาสทำเงินจากตลาดนี้ยากมากเลยนะครับเพราะมันเป็นความรู้ที่คุณต้องรู้ ผมเลยเอามาใส่เป็นคอร์สแรก7วันปั้นพอร์ต 1000% นะเป็นความรู้ที่คุณยังไงคุณก็ต้องรู้อ่ะถ้าเกิดคุณไม่รู้เนี่ยผมก็ไม่แปลกใจว่าที่ผ่านมาทำไมคุณถึงไม่ได้กำไรเพราะคุณไม่รู้สิ่งที่อยู่ในคอร์ส7วันปั้นพอร์ต 1000% เนี่ย โอเคไหมครับแล้วคุณทำตามเงื่อนไขคุณได้เข้าเรียนฟรี แล้วเงินที่คุณฝากมาคุณก็เอาไปเทรดเอาไปปั้นพอร์ตคุณได้โบนัสคูณ2มีแต่กำไรกำไรกำไร ใครงบมากหน่อยผมแนะนำนะฝากให้ครบ500เหรียญเลยครับคุณเลือก X1 ได้1คอร์ส X1 เนี่ยมันแล้วแต่คุณเลยเหมือนคอร์สที่ผมกำลังจะสอนเลยนะในวันพรุ่งนี้คือคอร์สสูตรลับจับปลายไส้ฟิโบนัชชี นะครับไอคอร์สข้อที่2สูตรลับจับปลายไส้ฟิโบนัชชี สูตรลับจับปลายไส้ฟิโบนัชชีที่ผมจะสอนพรุ่งนี้จะสอนแบบนี้เลยจะสอนให้คุณเข้าใจว่าทำไมไม้เนี้ย เนี่ย ผมถึงถือมาได้ 3,000 4,000 จุด เพราะอะไร pattern ไหนเราวัด Fibo ยังไง คุณจะได้เห็นภาพใหญ่ของตลาด แต่ผมย้ำอีกรอบว่าใครที่จะมาเรียนคอร์สนี้ผมจะไม่สอน basic นะ basic อ่ะจะอยู่ใน 7 วันปั้นพอร์ต 1000% อยู่แล้ว ผมจะไม่ทวนนะครับ โอเคไหมฝากถึงคนที่จะมาเรียนพรุ่งนี้ด้วยนะครับ ว่าเป็นยังไงนะครับคือไปเรียน 7 วันปั้นพอร์ต 1000% ให้ครบก่อน เพราะถ้าเกิดคุณไม่รู้ตรงนั้นคุณเข้ามาสู่รับจากปลายไส้ฟิโบนัชชีคุณงง คุณไม่รู้แน่นอนว่า demand หายังไงเทรนดูยังไง โอเคไหมครับนะครับ แล้วก็วิเคราะห์ต่อนะครับ ว่าโอเคเรามองแบบนี้เงื่อนไขสำคัญคืออะไรนะครับ อันนี้ผมลบเนาะ <coughs> อันนี้ภาพใหญ่ที่เราเขียนไว้เนาะเห็นไหมเหมือนตรงเนี้ยตั้งแต่เดิมเลยเนี่ยเห็นไหมเงื่อนไขครับ หากราคาลงมาถึง 2 3 2 4 5 ถึง 3250ไอ้สีดำตรงเนี้ย และมีสัญญาณกลับตัว น่าสนใจ buy เพื่อขึ้นต่อทำ new high ผมรู้ได้ไง ผมรู้ได้ไง เนี่ยมันไปเกือบ high เดิมเลยนะ รู้ได้ไง มาจากไหน เนี่ยสูตรลับจากปลายไส้ นะครับ คุณจะได้วางเงื่อนไขการเทรดแบบนี้ได้ นะครับอ่ะเนี่ยเหมือนผมก็จะวางเงื่อนไขเพิ่มเติมนะว่า นะครับ demand zone ตรงนี้นะครับ demand zone ตรงนี้3316ถึง331ผมจะวางเงื่อนไขตรงนี้ว่าโอเคนะครับ หากราคา ไม่หลุด อันนี้หากราคาหลุดเนาะ เงื่อนไข หากราคาหลุด 3313เนาะประมาณนั้นนะจุด SL ของเรา หากราคาหลุด 3313 นะครับ หากราคาหลุด 3313 นะครับ จะมีอีกแนวหนึ่งจะอยู่ที่ ไม่ค่อยสวยแฮะ ผมกำลังดูอยู่นะ ไม่ค่อยน่าสนใจ ต้องรอไม่มีอะไรเลยนะครับ หากราคาหลุด 3313 ยังไม่ได้มองกลับตัวนะ หากหลุด 3313 เห็นไหมมันไม่มีโซนด้านล่างไง นะครับ ต้องรอตลาด ปรับ โครงสร้างใหม่ นะครับ ปรับโครงสร้างใหม่ว่า ถ้าเกิดเขาหลุดนะ ตอนแรกถ้าเกิดไม่หลุดก็จะเด้งขึ้นไปแบบนี้เลยถูกไหมตามแผนของเราแต่ถ้าเกิดเขาหลุด โครงสร้างต้องดูว่าเขาย่อถึงไหนถ้าเขาย่อมาแตะตรงเนี้ยไอเนี้ยแปลก ไอเนี้ยน่าจะ sideway เดี๋ยวต้องดูหน้างานนะครับ ไอเนี้ยต้องรอปรับโครงสร้างใหม่มันจะไม่มีเงื่อนไขอื่นละ นะครับต้องรอปรับโครงสร้างใหม่ว่า2คือ2ยังไงกันแน่ นะครับถ้าสมมุติหลุดย่อลึกหรือยังไงไม่รู้นะครับแต่ถ้ายังมองว่าขึ้นต่อ ผมก็จะรอโครงสร้างย่อยที่มัน มีการยก high ยก low นะผมจะรอโครงสร้างย่อยแบบนี้แล้ว follow buy ในโครงสร้างย่อย ในภาพเล็กนะครับไอเนี้ยเป็นการวิเคราะห์แบบ multi time frame ตรงเนี้ยสอนอยู่ใน 7 วันปั้นพอร์ต 1000% ด้วยนะไอการวิเคราะห์แบบเนี้ย คุณจะได้รู้ว่าต้องทำยังไงถ้าตลาด action แบบไหน นะครับ อ่ะประมาณนี้แล้วกันนะครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ